สาวพรพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็เพิ่นมุงหลังคาเฮือนเนาะ ทางสาวบุญมาทางสาวเหมย
แม่น โดยสาวบุญตาเพิ่นเนาะสบายดีโดยเนาะ
นำกันโดยสบายดี ไปขึ้นไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานเลยพี่น้องเอ้ย
นะคะก็มากับสาวบุญมาคือเก่า สาวบุญตาคือเก่าเนาะ ป้าเอาต้นบักหุ่งนี่ก็ได้เห็นแต่ลำมันวู้หมากอะ <laughs> สูงแท้ๆอันนี้
ในพุ่นแหละ
อือฮึ
เรียบร้อย
ต้นมะฮุ่งตะหน้าเฮือนนี่เนาะเฮือนเพิ่นเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยตกไอ้ตกเลยสั่นสั่นสั่นเอาก็ได้นี่ฮะ สั่นเอาก็ได้เลย สะพังก็มาฮอดสาวพร
นี่ก็ มามื้อนี้เฮือนเพิ่นเทเรียบร้อยเนาะ
แม่นสบายดีสาวพร
สบายด
โดยสบายดีเนาะ
ี กำลังสิมุงเฮือนเนาะ
เด้อ
บ่ได้มาหาเพิ่นแต่ดุนเลยเนาะ
มุงเฮือนว่าซั่น ยืนกระเบื้องบ่หรือว่ายืนหยังบ้านลม
เออ
ไม่พัดลม
อืม โอ
มุงได้นี่เนาะ
้ไม้งามเด้อพี่น้องเนาะ
แม่น ป้า
เฮ็ดจักห้องอันนี้นะ
สองห้อง
โอ้เฮ็ดสองห้อง
อื ม ก็อันนี้ได้งบจากผู้ใหญ่อีกแม่นบ่
ได้กระเบื้อง
ได้กระเบื้องจากเพิ่น
เอ อได้กระเบื้องจากเพิ่นโอ้เบิดหลายเติบบ่หลังมุงหลังคานี่
มีแต่กระเบื้องก็หลายอยู่
จักหมื่น
30,000
30,000พู้นเนาะ 3 6 18เกือบ20ล้านเนาะ
แม่น
บ่รวมไม้แล้วว่ะ
บ่
เบิ่งแหน่พี่น้อง
อุ้ย
บ่รวม
ไม้ต่างหากท่อกระเบื้องแม่นบ่
ไม่ต่างหากโดย
แม่น
แม่นอยู่
ท่อกระเบื้องก็30,000เนาะ
แม่นๆ
อืม
เจ้าผู้ใหญ่ทางใดอันนี้นะ
บ่ฮู้คือกันฮู้แต่อยู่ฝั่ง
เพิ่นมาทางบ่าวลาวแม่นบ่แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่า
โอ้แต่ว่าทางของไทย
โดย
แต่ก็ยังบ่ทันเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นบ่
อืม
เนี่ย
คือสิเป็นผู้เก่าที่ว่าให้เทพื้นน่ะบ่
โดย
อืม
ป้า
แบบเพราะว่าเพิ่นนี่เชื้อไผสาพรนะเนาะสาวบุญมาเนาะ หยังอะนะ
เจ้าหักเห็นบ่ป้าไปเฮ็ดคักอีหลีไอเดียเพิ่น
ซื้อเอาบ่
อันนี้อันพ่อเฒ่านำเพิ่นเฮ็ดมา
ว้าวขวดซันไลต์ก็บ่ให้เสียเลย
อ๋อ แม่นนั่นแหละข้อยว่าเออคักอีหลีเนาะเฮ้ย
เอ อช่างเฮ็ดแท้พอเจ้าหั่นบ่
บ่พ่อเฒ่าใหญ่
โอ้มีผู้เฒ่าใหญ่
อ๋อ
เด้อ
หัวสไลด์เรามาแล้วเราซักแบบนี้
เพิ่นเฮ็ดขายอันหนึ่งเท่าไหร่สาวพร
ก็เพิ่นบ่ได้พาเพิ่นเฮ็ดให้ลูกให้หลานนี่
อื
อันนี้สาค่าสร้างได้เพิ่นเท่าใดค่าสร้าง
ม
ค่าสร้างก็เพิ่นว่าเพิ่นนี่เพิ่นว่า20,000ก็ยังบ่ได้จ่ายเพิ่นค่าแล้ว
โอ้
ค่าสร้าง
20,000ในมุงหลังคาบ่หรือว่า
บ่ค่ะ
อืม
ก็ดีใจกับสาวพรนำเนาะ
แม่น
แม่น
เฮือนเพิ่นเฮ็ดแต่เฮิงก็ยังบ่ทันเฮ็ดเนาะแต่ว่า
ๆ แม่น
มาบัดนี้เพิ่นก็เทพื้นเรียบร้อยเนาะ
โดย
ป้ากระเบื้องเพิ่นก็สิแจ่มขนาดเลยพู้นน่ะ
สีส้มบ่นะ
ป้า เบิ่งกระเบื้องเพิ่นก่อนเนาะพู้ กระบอกกระเบื้องเพิ่นแหน่
ไทย
อืมกระเบื้องสีส้ม
แม่นเนาะ ก็งามเนาะสีนี่ก็เนาะอันนี้เขาเอิ้นหยังเกาะ
แม่นแม่น ใช้
นี่เขาเอิ้นหยังเกาะนี่
อ่า
แป้นลมบ่
ไม่ผาเชล่าป้านลม
แป้นลมเนาะเขาเอิ้นกันเนาะ
แป้นลมหรือป้านลมมาแหละเขาก็ว่าบ่เป็น
อ๋อ
อ้าวแม่นไผนะ
อาเรียบร้อยเรียบร้อย
มานี่เว้ยโอ้สบายดี
เนาะสบายดี
มายินดีน้ำสาวพรเพิ่น
แม่น
โดยสบายด
สบายดีเด้อ
ี
โดยสบายดี
มากับไผนั่น
เทพื้นก็เห็น
มาคนเดียว
โอ้อามามาจะมาเป็นหมู่กัน
อ๋อ
ไปยังมื้อนี้
แม่น
ทางสาวพรนะ
ตาตา ไปยังเดียว
เทพื้นแล้วก็ทางมุงหลังคา
เขามายินดีน้ำสาวพรเพิ่น
เพิ่นสิเฮ็ดให้จนแล้วบ่เพิ่นว่า
เพิ่นได้อันหลังคาเฮือนเด้
เพิ่นว่าเพิ่นว่าสิเฮ็ดให้จนแล้วแต่ว่าแต่ละขั้นตอนเพิ่นว่า
ไปเบิ่งนะไปเบิ่ง
ว่าง่ายๆก็คือมุงหลังแล้วแล้วก็สิสาบเนาะบัดนี้เนาะสาบคันสาบแล้วบัด
สาบแล้วก็สิเปลี่ยนผ้าม่านออกบัดนี้
ติดปูกะโล แม่น <laughs> ให้
เปลี่ยนผ้าม่าน
ก็คือว่าสิขึ้นแล้วบ่นี่มุงแล้วนี่ว่าจั่งใด
ก็ให้อันได้ประตูในเบิ่งหน้าต่างก่อน
โอ
อื้ ม
ยันว่าขึ้นไว้เนาะโอ้ย้านเนาะ
ไม่ญาติแม่
<laughs>
แม่นอยู่เฮาบ่มีหยังก็ญาติไปก่อนเด้อเฮาก็
เนาะ
แม่นแม่น
มีแต่ตัวกับหัวใจก็เอาหัวใจไปเฮ็ดได้เหรอเนาะ
บ่มีเนาะ
<laughs>
ประตูมันบ่มี
แม่น
บ่ได้แล้วอีกคือสิบ่โดนบ่นานละว่าเนาะเพิ่นก็ซอยเรื่อยๆนะ
สบายดีเด้อสะพอน
เออ
โดยสบายดี
คือว่ามุงก็ได้เลยเนาะมันยายข่าวเลยเนาะ
แม่นๆอีกบ่โดนดอก อันนี้มุงได้จักมื้อแล้วจ้ะพ่อ
2-3มื้อนี้แหละ
สองมื้อนี้แล้วไวอยู่เนาะ
อืม แม่น
โอ้ทางพ่อเพิ่นว่าเราก็ยังขึ้นหลังคาได้เซ้ยเนาะ
แล้วก็ช่วยลูกเนาะ
ยาก
สร้างเพิ่นก็พู้น
อยากคนช่วยเดียวก็บ่ได้ไม่จะ
อาอันนี้ก็เบิ่งเป็นในห้องเป็นห้องของสาวพรเพิ่นเนาะนี่นะห้องเพิ่นห้องนอนเพิ่น
อันได้หลังคาเนี่ยก็เลย
อืมอ้าวสาวแววก็อยู่ในนี่ซะบ่นี่ค่ะสบายดีสาวแววโดยเป็นจั่งใดมาหาหน่อไม้ช่วยสาวพรบ่ช่วยเอื้อย
แม่น แม่นโดย
เอออันนี้ก็ลองไม้ทับเด้อนี่ก็ป๊าดโตกินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้ค่ะ
กินแล้ว
กินกับหยัง
กับปิ้งปลา
กินกับปิ้งปลาแนวใดเรื่องราวของเราเดี๋ยวนี้ค่าอันน่ะเปิดใจมานี่มีผู้บ่าวเข้ามาโอ้ลมอยู่บ่
ก็มี
มีอยู่บ่ยันว่ามีคนมาปิดจอกปิดใจแล้วมีบ่เดี๋ยวนี้ก็
บ่บ่บ่
บ่ได้มีบ่อ๋อก็ยังก็เบิ่งกันไปก่อนเนาะเราก็ยังคือเพิ่นหั้นแหละก็มีแต่ค้าขายเครื่องขายของคือเก่าขายดีอยู่บ่ซุมื้อนี้ก็
ก็ได้อยู่พอได้อยู่
อืมคือบุญกินนี่ก็บ่ได้ไปเลาะบ่เจ้าก็
บ่บ่ได้ไป
เป็นหยังคือบ่ไป
บ่มีเงินไปก็มีแต่ไป
เออก็เลยบ่ได้ไปซ้ำอีกอย่างมันก็หนาวแหน่เนาะ
แม่น แม่นมันหนาว
อืมอันนี้คือเจ้าก็มาย่อไม้ช่วยเอื้อย
แม่น
สามคนก็เป็นจั่งใดเป็นไอ <laughs> เป็นหวัดเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่น
แม่นมันความอยู่ยันว่า
กะมัน
ย้านว่ามี
จะได้ร้อนจะได้หนาวอยู่
แม่นๆยันว่าย้านมีผู้บอกผู้บ่าวอั่น บ่ได้ว่าสิอยากมาหามาหยังบ่
บ่ บ่มี
อืม อันนี้ก็คันคือทางสาวพรเพิ่นเฮ็ดเรือนแล้วเพิ่นขึ้นเรือนขึ้นหยังนี่ทางเจ้าก็สิขึ้นมานอนนำเพิ่นบ่นี่
บ่
บ่เนาะให้ก็คือสองแม่ลูกเพิ่นนอนเด้เนาะ
แม่น
อ๋อ หรือว่าเรือนเพิ่นห้องนอนเพิ่นหอมบ่จักวะ
แม่น
ข้อยก็ว่าหอมเนาะ หรือว่าเราเฮ็ดจั่งใดอีกห้องเพิ่นนี่ เพิ่นนอนในนี้ มันก็บ่หอมเนาะมีแต่ห้องนอนซื่อซื่อเนาะ
อืม
เราก็จั่งว่าอั่น
ตู้เย็นก็นอนกั้นแต่ห้องเดียวนั่นก็ได้ก็ปะลง
แม่นมันก็คักอยู่เครื่องของก็ไว้นอกเนาะมีแต่ มีบ่อนนอนนี่ก็ธรรมดา อืม โดยๆๆๆ ทางใด ไปหาทางอั่นสาวพรก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
อย่าว่าให้เจ้ายอหมอกยอไม้ไปยอไม้ก็อย่าระวังทับหัวทับหยังเดะเนาะอย่าว่า ย้านว่าไม้ก็ตกลงมาใส่บ่แรงแหละ อันคือกระเบื้องคือว่าทางสาวพรเพิ่นจักมื้อเพิ่นสิมุงนี่เพิ่นว่า
เพิ่นก็แล้วนี่แม่ก็บ่ฮู้แล้วเพิ่นสิแล้วมื้อใด
อันนี้หั้นใด อ๋อ
อืม
โดยๆสบายดีสาวบัว ป๊า ปะลอปะแลอยู่หลุมก็มี <laughs> จั่งแม่นสาดเนาะ โอ้ย ย้านว่ามีผู้บ่าวอยากมาช่วยอันน่ะยอไม้ยอหยังก็บ่มีอีกบ่เดี๋ยวนี้กะ
จักบ่มีหาอยู่ผู้บ่าวมาหยองไม้ซอย
เอ้า อยากเอามายอช่วยอยู่บ่
แม่น
<laughs> คือปัจจุบันนี้เจ้าก็ ยังเปิดใจคุยอยู่เนาะ
โดย
แต่ถามว่ายังมีไผก็ยังบ่มียังลมๆกันก่อนเนาะเว้าง่ายง่ายก็เราก็บ่รู้ว่าเขาสิจริงจังหยังกับเราหรือบ่เนาะ
แม่น
เว้าง่ายง่ายซะ โดยๆๆเอ้าจั่งใดก็ไปหาทางสาวพรเพิ่นก่อนเด้อซะเด้อ
โดยโดย
โดยๆเอาขอบใจหลายๆเด้อ โดย เบิ่งเราก็ หลังจากที่ว่าโอ้ลมกับสาวแววเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ <clears throat> เราก็มาหาสาวพร
คันว่าเฮานี่ก็คันว่าพ้อกันนี่ก็ช่วงที่ยิ้มเปื่อยๆอยู่แล้ว
โอ้ยผู้ใหญ่ใจดีเห็นเนาะก็บ่ติเราได้เนาะสาวบุญมา
แม่น
คันมาเฮือนแล้วภายในปีนี้เจ้า สิทอดให้เบิ่งอยู่บ่
ฟ้อน
บอกมันด้วยดิ
เอ้าดีใจว่าถ้าทุกคนนี่คนเฮา
<laughs>
เจ้าว่าได้ได
โอ้ยก็ฟ้อนแล้วงานขึ้นเรือนแล้วก็ต้องฟ้อนเด้
เออนั่นแหละข้อยว่านะเออ
พอด
คันว่าบ่เมาก็เฮ็ดเมาก็ใครแน่เนาะ
แม่
แม่น
กับทางทีมงานเฮาก็สิเก็บเงินเอาตู้ให้เพิ่นเด้
อ้
แม่น
เพิ่นเต้นเด้
าโอ้ยพอแล้วค่ะมีคนเก็บเงิน
คันว่าบ่มีคนฟ้อนเป็นหมู่ก็เฮาก็สิฟ้อนนำแหละก็
เอ อแม่นๆเอาเทื่อเพิ่นบ่ฮอดเฮาเลย
บ่ยาก เออเนาะ
โอ้ยสิไปไส
เฮาก็เว้า
บ่ฮอดก็ต้องมาเด้อเนาะ
น้อ
เอ้า ปานนั้นบ่เฮาก็ได้
ปานนั้นแหละ
โอ้
<laughs>
บ่
บางทีเพิ่นลืมเด้แม่นแม่นแม่น
เอาแบบนี้เลยบ่เอาแบบมาถ่ายคลิปเลย มาดูๆเลย
แบบผ่านมาวันนั้นนี่เด้
พอยังขาดเหลือก็ยังช่วยได้ก็ช่วยไปเนาะ
แม่น
หลายอย่างอยู่ขาดกะ
คันว่าช่วยยามแลงลากถ้วยนี่บ่เอาจะบ่
บ่ค่อยซอยดอกเอาเป็นเงินเนาสบาย
<laughs>
<laughs> เป็นความมันจัง
ข่อยสิเอาหมอนมาพอได้ข่อย
ค่อยขึ้นนอนเนาะข้อยจะ
แม่นเจ้า
เอาผ้าห่มมา
สิเอาแขนมาหมุน ต้องเอาหมอนแหละเนาะ
<laughs>
ไปฮอดมื้อจังว่ากันเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
เนาะ อันนี้ก็ยังสิโดนอยู่เบิ่งทรงเนาะ
หยอกกันพี่น้องเอ้ย
แม่นเว้าม่วนหัวม่วนว่าซั่นซะเนาะ
ทาง
บ่ม่วน
ก็คือทางเรือนเพิ่นก็
ก็สิแล้ว
ป๊าโธ่
ยังอีกหลายขั้นตอนอยู่
ถ้ามุงไปคือสิคักเนาะ
คักเติบแล้วเนาะ วงกบเพิ่นนี่ก็จนสิจื้อเบิดเนาะ
บ่ได้จื้อเลยเขาว่าสิเพาะผู้ใดผู้นั้นเนาะ
มันผูกหมดแล้ว
ปลูกหมดแล้วเนาะ
แม่น
ก็จักหน่อยก็สิเป็นสีชมพูแหละจักหน่อยก็เนาะ
ไม่ยังอีกเหรอมัน
ยังให้ชาวให้เราไปกวดให้นะ
ขายบ่โปรโมทขายบ่
ปวดหัวใจ
กวดดวงใจ
บ่ขายว่า
นี่ชาวบัวเซลจนเล่าคืนเนาะ
เออ ให้เลากวดแนวอื่นไข้กวดหัวใจ
กวดเข้ามากวดเข้ามา
อืม
แต่ที่ว่าบัดห้องนอนห้องหยังนี่เด้สะพ่อก็เองบ่นี่
ก็มีแต่ลาวและเห็น
แม่มีแต่เราได้เห็น
มีแต่มาจ้างซอยแต่มุงหลังคานี่
โอ้มีแต่มุงช่วยหลังคาเนี่ยมันสูงเนาะ
อืม
เด้อ
แล้วสิผู้เดียวเฮ็ดก็คือสิบ่ได้เนาะ
อันนี้เพิ่น
สาวพรก็ปีนบ่ได้เด้
ก็เฮ็ดห้องเดียวได้เนาะ
เด้อเห็นจำนี่แล้ว
หรือว่าห้องรวมอันนี้เนาะ หรือว่ายังมีวางแผนคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดอีกเพิ่มอีกห้องหนึ่ง
กับห้องเดียวนี่แล้ว
บัดลูกบัดเต้าก็อยู่นำกันเลยเนาะ
อยู่นำกัน
คันคือมีคนของใจมาก็จั่งว่ากันใหม่ๆเนาะลูกก็ให้นอนนำแม่เอา
นั่นแหละ
โอ้ได้เนื้อคู่แล้วก็ ให้ลูกนอนนอกไปแล้วหรือว่า จังไดแม่นอนในให้ลูกนอนนอกก็ได
ลูก้เพิ่นอยู่นำแม่ตู้เพิ่นก็มีเนาะเพราะว่าเรือนแม่ตู้เพิ่นก็ติดกัน
แล้วก็ก่ออีกเป็นบ่
แม่นแต่ว่าชาวพรลูกเพิ่นนี่คือว่าบ่ได้ติดแม่เฒ่าบ่
ใกล้กันแล้วเนาะ
บ่บ่
ติดแม่ได้บ่คะ แม่ไปทางใดก็ย้านแต่ FC เอาไปเนาะ
<laughs>
แม่แม่เลย
แม่นล่ะค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังห่วงเด้เนาะ
แม่นเป็นห่วงแม่ได้เนาะจากเว้าจากว่า จากมื้อหน้าเพิ่นสิแกล้งเพิ่นเอารถตึ๊บขึ้นไปเพิ่นสิแล่นให้บ่เนาะย้านให้แน่
คือ
แม่
เนาะ
ว่าบางเกี่ยวข้าวนี่มี
แล้ว
FC มาหาบ่
โดยมาเดี๋ยว้เข้าแล้วแล้ว
โอ เกี่ยวข้าวแล้วแล้วแม่นบ่
ทางเราบ่ได้มาเนาะ
เฮาก็บ่ได้มาหาเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่นยากเวียกยากงานแม่นแม่น
ได้ยินข่าวยินข่าวซื่อเนาะ แม่นมาเฮาก็ยากเกี่ยวข้าวคือกัน
แม่น
มาแต่ชาวบัวเนาะ
แม่นแม่นมันได้สาบัว
สาวบัวเพิ่นรู้จักเบิดดอกสาวบัวเพิ่นน่ะแม่น
บ่ดอกเพิ่นน่ะ ก็อย่าเฮ็ดนะที่กะเรียมนี่ เอาถามได้ไหม
เดี๋ยวเรามีผู้อันน่ะ FC คุณมาหานี่ฝากเงินฝากคำมาก็บ่แม่นเนาะคนละคนเนาะ
ถามได้ไหมเจ้าก็ได้
โดย
เพิ่นก็ยังบ่เป็นเพิ่นก็ยังบ่รู้นะว่าไผฝากมารู้แต่ทางฝั่งไทยเนาะ
เฮาก็ลุ้นคือกันแหละเนาะ
แม่น
เฮาก็ช่วงที่ฮู้นำแต่ว่าเพิ่นมานำช่องของลาวเพิ่นเนาะ
แม่น แม่นฮู้แค่นั้นแหละชาวพรแล้วก็ฮู้ส่ำนั้นบ่ได้โอ้ได้ลมกันเด้เนาะ
บ่ลาวเส
บ่ได้ปิดบังเนาะเพิ่นก็อยากฮู้คือกันนี่แหละ
ถ้าฮู้แล้วสิบอกดอก
เออ
<laughs> แม่นเนาะ
บางเทื่อเพิ่นฮู้ก็มีเพิ่นก็เพิ่นยังบ่อยากเฉลยเนาะ
อ๋อบ่ฮู้อีหลี
นำบ่ฮู้ดี
แม่นๆ
เป็นหยังเนาะสาวพรเพิ่นช่วยเราก็ดีใจ
ก็ดีใจได้เนาะ
เฮาก็ยังเข้ามาดีใจนำ
โดยคนบ่เคยเห็นหน้ากันเนาะ
แม่น
เพิ่นเนาะ
เพิ่นก็ยังว่ามีน้ำใจเนาะเพิ่นก็อีตูสงสารเนาะ
แม่น
โอ้หลายหมื่นเติบแล้วเนาะเพิ่น
เนาะ
ก็หลาย
ให้มานี่
ข้อยน่ะขี้ง้ออย่างเดียวมาหาสาวพรเพิ่นน่ะ
เป็นแนวใด
ข้อยนั่งดนบ่ได้เพิ่นสิย่อพาข้าวมาให้กินบ่ได้
เอาคือข่อยอิ่มไปได้เทื่อหนึ่งมื้อนี้ค่ะ
เอ อเฮานึกว่าจะ
บ่จักหมากยมบ่จักปีศาจ
โอ้ยหลายยุคแล้ว
<laughs>
มาโคกมากาม
จะมาบ่ทันแล้วบัดนี้
แม่น
อยากตำมาหุงให้กินอีกโอ้ยว่าขอบใจหลายๆว่ะแม่น
ถือว่าข้อยมาบ่ทันได้ก็แบบนี้เนาะ
กันมาเฮือนเพิ่นแล้วแม่น
บ่ต้องห่วง
บ่ต้องห่วงเนาะเรื่องกินเนาะ
พอมีให้กินกินโลดเพิ่นเว้า แต่ว่าเราก็เกรงใจเพิ่นอยู่เนาะ
ย้านแต่บ่มีให้กิน
หยังชาวบัว เจ้าสิโบกเฮือนให้เราบ่ เบิ่งได้เพิ่นว่าปูนจักชอบจักชอบเด้
เบิดเท่าใดอันน่ะเฮ็ดในเฮือนนี่อันน่ะเทพื้นนี่ปูนนี่
เพิ่นยัง 50
เฮ็ดนี่นะ อันนั้นเฉพาะอันนั้นก็ จ้างช่างกับนั่นก็ซื้อปูนก็หมด8 ล้าน
โอ้
อันหินทรายนะคะบ่ได้หลาย
เบิดหลายอยู่นะเนาะฉันบ่จักสิไล่แหละ
อืม
ตกเบิดหลายหั้นแหละเนาะ
แม่นอิหยังก็แพงว่าซั่นซะเนาะซุมื้อนี้นะ
แม่น อิหยังก็แพงคุมื้อนี้เนาะ
แม่น
จากอันน่ะอันนั้นจนเป็นทบครึ่งเลยเนาะ
แม่น
แม่น จากห้าเป็น10แหละ ทบครึ่งแล้ว
ดีใจนำเด้อสาวพรเด้อ ขอให้ความฝันเป็นจริงไวๆ
แม่น
แล้วไวๆเนาะ
ได้ทางเฮือนได้ทางเนื้อคู่
แม่น
<laughs>
บ่ว่าความหักเราอยากได้หยัง
เออเอาคือสิแม่นเฮือนนี่แหละเนาะ
แม่นความฝันรักเฮ็ดเรือนนี่เนาะ
แม่น
เพราะว่า
เอา
เพิ่น
คนรักก็
บ่ให้ได้ทั้ง
ปะมาหลายปีแล้ว
แม่น
สอง
ก็ อยากได้อันนี้แหล้วมาก่อนเนาะ
แม่ก็ต้องมีเฮือนมีซานไว้ก่อนเนาะ
แม่นบ่มีเฮือนบัดสิไปนอนไสเนาะอยู่นำพ่อนำแม่มันก็ลำบากใจเด้
โดย
ว่ามีเฮือนมีซานก็มีคนฮักก็
สาว
สะดวกแบบหนึ่งแหละเนาะ
แม่นเรา
แม่น
อยู่เฮือนเป็นของตนเองแม่น
สบายใจเรา
คนฮักก็แบบหนึ่งเฮือนก็แบบหนึ่งเนาะ
เป็นส่วนตัว
โดย
สาใจก็อยากได้เฮือนนี่แหละเพราะว่าคนทำหลายปีแล้วเพิ่นว่า
แม่นมันสิผุ
แม่น
<laughs>
สิพังไว้หมดแล้ว
เจ้าก็เบิ่งกบๆติสาวบัว
เป็นขี้ไคเด้แถวนี้เพิ่นก็
เจ้าสิซ้ำสิพัดได้สาวพรเด้อเผื่อมันสิเหลือง
แม่น
<laughs> แม่นอยู่
นะเป็นกำลังใจให้สู้ๆ
เนาะ
เนาะไปทางเฮากันได้ขอตัวบ่ก่อนเฮาเจ้าหน้าที่ล่ะ
แม่น
11
โอเคสบายไป
ก็ได้แล้วจำนี้เนาะสิบ่รบกวนเพิ่นแหละเพราะว่า
โดยบ่รบกวนเด้อสาวพรเด้อ
เข้ามาก็เห็นเพิ่นยืนแต่เอิง
เพิ่นก็อันน่ะพายืนไม้ยืนตอกช่วยพ่อช่วยนั่นเพิ่นเนาะ
แม่นยืนเป็นลมให้พ่อว่าซั่นเนาะโดยอาสบายดีสาวพร
โดย เจ้าสบายดีสะพร
ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทางสาวเหมยก็ได้มาอัปเดต มายินดีนำสาวพรเพิ่นเนาะ นี่ก็คือเฮือนสาวพรเพิ่นก็ได้สิเริ่มเฮ็ดหลังคาแล้วเนาะ ก็คือว่าทางเพิ่นก็ได้เทพื้นเนาะ แต่ก็เทพื้นเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังเฮ็ดมุงหลังคา เพิ่นก็ว่าจั่งใด ประมาณ 2-3 มื้อ เพิ่นก็สิเฮ็ดแล้ว เพิ่นก็มุงแล้ว เพิ่นว่าจั่งเนาะ จั่งใดสาวเหมยก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง FC เบิดทุกท่านเนาะ ที่เพิ่นติดตามและรับชมสาวเหมยมาโดยตลอด มาฮอดนี้สาวเหมยก็สิได้ขอปิดคลิปก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย สบายดี